สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หนูชื่อเด็กหญิงภัทรวรณีศิรินันท์ ชื่อเล่นชื่อซิสเต็ม อายุ หก ปี อยู่ชั้นป หนึ่งทับแปด โรงเรียนพระมารดานิจานุเคราะห์ค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าหนูจะทำอะไร หนูจะทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นกันนะคะ แต่ว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมีของดีหลายอย่างนะคะ หนึ่ง ทาผมให้ผมสวยดีเยี่ยมเลยค่ะ สอง ทาผิวให้ผิวเนี่ย ชุ่มชุ่มชื้นนะคะ สาม ไม่ประหยัดเงินในกระเป๋าของเราด้วยนะคะ สี่ ไม่มีสารเคมีอันตรายอะไรเลยค่ะ เดี๋ยวจะมามาดูวัตถุดิบที่ต้องเตรียมอะไรบ้างกันเลยนะคะ หนึ่ง มะพร้าวขูดค่ะ สอง น้ำเปล่าค่ะ สาม ถุงพลาสติกค่ะ สี่ หนังยางหรือเชือกค่ะ ห้า กรรไกร หก เข็มที่ยังไม่ได้ผ่านการใช้งาน เจ็ด ผ้าขาวบาง แปด กระมัง เก้า ขวด สิบ ที่กรองค่ะ ถ้าถ้าเราทราบกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อมะพร้าวขูดกันเลยค่ะ ตามมาเลยนะคะ ถึงตลาดมีแล้วค่ะ เดี๋ยวซิสเต็มจะพาไปซื้อมะพร้าวขูดกันเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ พี่คะขอขอมะพร้าวขูดหนึ่งกิโลกรัม นี่นะคะเราได้มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นกันเลยนะคะ นี่นะคะมะพร้าวขูดที่เราเตรียมไว้นะคะ แต่ก่อนซิสเต็มขอชั่งก่อนนะคะว่าได้กี่กิโลกรัม ได้หนึ่งกิโลกรัมค่ะ นี่นะคะน้ำที่เราเตรียมไว้นะคะเราก็จะเอามาชั่งเหมือนกันค่ะ ได้หนึ่งกิโลกรัมหรือ หนึ่งพัน มิลลิลิตรค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาคั้นน้ำมะพร้าวเพื่อทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นกันเลยนะคะ ใส่มะพร้าวก่อนเลยนะคะ ต่อไปก่อนแรกเราต้องใส่น้ำครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ ขยำให้น้ำมันเข้มข้นนะคะ ให้น้ำมันออกเยอะๆนะคะ ใส่ให้หมดเลยนะคะคราวนี้ เดี๋ยวจะให้ดูแบบนี้เลย จะออก นี่น้ำมันก็จะออกเยอะแล้วด้วยนะคะ คลุกก่อน คลุกด้วย ขยำไปเลย นี่นะคะ ถ้าเรานวดได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะบีบเอาแต่น้ำ เอากากนะคะ ใส่ไว้ในนี้เลยค่ะ หลังจากที่เราคั้นน้ำมะพร้าวเสร็จแล้ว แล้วหน้าตาเราก็จะได้มาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะแยกกากออกเพื่อจะเอาแต่กะทินะคะ นี่ค่ะหน้าตาก็จะได้แบบประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่ถุงเพื่อทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นกันเลยนะคะ หลังจากที่เรากรองเสร็จแล้ว เราก็จะได้กะทินะคะ เราก็จะตักใส่ถุงเพื่อทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นกันเลยนะคะ หลังจากที่เราเอามาเอากะทิใส่ถุงแล้วนะคะ เราก็จะมัดปากถุงให้แน่น แล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งคืนค่ะ หลังจากที่เราเอากะทิใส่ถุงแล้วก็มัดถุงนะคะ แต่ซิสเต็มเนี่ยก็จะชั่งว่าได้เท่าไหร่ค่ะ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดห้าค่ะ แต่พอดีซิสเต็มใส่ตะขอไว้อะค่ะ ซิสเต็มก็เลยอยากดูข้อมูลที่แท้จริงก็เลยต้องเอาตะขอมาชั่งด้วยนะคะ ได้เท่าไหร่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า ค่ะ เราจะดูน้ำมันที่น้ำมันสกัดออกมาแล้วจะได้เท่าไหร่คะ หลังจากที่เรามัดปากถุงเสร็จแล้วเราก็จะเอาแขวนทิ้งไว้หนึ่งคืนให้เกิดปฏิกิริยาและเดี๋ยวพรุ่งนี้มารอดูกันนะคะ แขวนเลยค่ะ ผ่านมาหนึ่งคืนแล้วนะคะตอนนี้น้ำมันอะไรมันก็จะแยกตัวเป็นชั้นอันนี้คือชั้นไขมันดูดีนะคะอันนี้คือชั้นน้ำมันตรงนี้ อันนี้คือชั้นน้ำเปรี้ยวนะคะเราต้องตัดน้ำเปรี้ยวออกนะคะจะเหลือแต่ชั้นไขมันแล้วก็ ชั้นน้ำมันไว้นะคะแล้วต้องต่ออีกสองคืนถึงจะเป็นน้ำมันใสๆสกัดออกมาเยอะๆนะคะเราเริ่มตัดกันเลยนะคะ เพื่อนๆคะเดี๋ยวเราก็จะมาตัดกันนะคะแต่เพื่อนๆต้องลุ้นนะเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันจะพุ่งขึ้นหน้าเลยค่ะ หลังจากเราเทน้ำเปรี้ยวออกหมดแล้วเราก็จะมีมัดปากถุงให้แน่นเพื่อจะได้ทิ้งต่ออีกสองคืนให้น้ำมันสกัดออกมาค่ะ นี่นะคะเราผูกเสร็จแล้วนะคะ แล้วนี่นะคะชั้นที่เราทำไว้นะคะแต่เราต้องรออีกสองคืนว่ามันจะเป็นน้ำมันหรือเปล่า นี่นะคะน้ำมันมะพร้าวของเราที่เราตัดน้ำเปรี้ยวออกเรามัดปากถุงไว้แบบนี้นะคะ จริงๆมันต้องได้เป็นใสๆนะคะแต่ว่าอันนี้อากาศมันเย็นนะคะที่เราแช่ไว้หนึ่งคืนแล้วนะคะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูอีกสองคืนนะคะ ว่ามันมะพร้าวมันก็จะเป็นยังไงเพราะว่า อันนี้มันแบบว่ามันแข็งๆแล้วมันจับตัวกันแล้วค่ะส่วนอันนี้เป็นชั้นของน้ำมัน อันนี้นะคะชั้นของน้ำมันส่วนอันนี้คือชั้นของไขมันนะคะ ผ่านมาแล้วสองคืนนะคะหน้าตาของน้ำมันมะพร้าวก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้เข็มเจาะเพื่อเอาน้ำมันมะพร้าวนะคะกรองผ่านผ้าขาวบางนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ น้ำจะไหล ออกมานะคะเห็นไหมหยดติ้งๆเลยเนี่ย ตอนนี้ต้องเจาะหลายรูนะคะเพื่อจะให้น้ำไหลมาเร็วๆนะคะ ไหลเลยไหลเลย รอให้แล้ว นี่นะคะมันหยดแล้วนะคะแล้วก็จะรอให้เขาไหลลงมาให้เยอะที่สุดนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันสักพักหนึ่งค่ะ ผ่านไปสองชั่วโมงแล้วนะคะน้ำมันของเราก็ไหลลงมาหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะให้ดูนะคะว่าได้ปริมาณเท่าไหร่ นี่ค่ะได้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปชั่งให้ดูเพื่อจะดูว่าได้เท่าไหร่นะคะแต่ก่อนเพื่อนๆต้องฟังหนูก่อนว่า ถ้าใครจะกินต้องเอาไปนึ่งก่อนนะคะถึงไล่ความชื้นออกไปถึงจะกินได้นะคะแต่ของหนูไม่นึ่งนะคะของหนูแค่จะอยากเอามาทาผมทาตัวแค่นี้นะคะ เดี๋ยวซิสเต็มก็จะชั่งน้ำมันให้ดูนะคะแต่ก่อนซิสเต็มต้องเอาขวดเปล่ามาชั่งด้วยจะได้รู้ว่าปริมาณน้ำมันนะคะได้เท่าไหร่ค่ะเริ่มจากอันที่มีน้ำมันก่อนเลยนะคะ ศูนย์จุดสองหนึ่งศูนย์ กรัมค่ะอันที่ไม่มีน้ำมันด้วยนะคะ ก็จะต้องเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้าห้า กรัมค่ะ สรุปน้ำมันก็จะได้ห้าสิบห้ากรัมนะคะ
แนะนำตัวด้วยค่ะ
ชื่อเด็กหญิงภัทรวานิศิรินันท์ค่ะชื่อเล่นชื่อซิสเต็มอายุหกปีอยู่ชั้นป หนึ่งทับแปดโรงเรียนธรรมดานิจานุเคราะห์ค่ะ
หนูทำการศึกษาค้นคว้าวิจัยเรื่องอะไรคะ
เรื่องน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ
เหตุผลที่ทำคืออะไรคะ
เหตุผลที่ทำก็คือหนูเคยซื้อมาทาตัวแล้วแล้วมันหอมมากค่ะหนูก็เลยอยากทำค่ะ
สิ่งที่อยากเรียนรู้คืออะไรคะ
สิ่งที่อยากเรียนรู้ก็คือ หนูอยากรู้ว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นใช้ส่วนไหนมาทำรวมไปถึงขั้นตอนการทำด้วยค่ะ
วิธีการศึกษาค้นคว้าหนูทำยังไงคะ
หนูศึกษาในอินเทอร์เน็ตและ YouTube ค่ะ
ผลของการศึกษาค้นคว้าวิจัยคืออะไรคะ
ผลของการศึกษาค้นคว้าวิจัยก็คือมะพร้าวขูดหนึ่งกิโลกรัมต่อน้ำ หนึ่งพัน มิลลิลิตรสามารถทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นได้ห้าสิบห้ากรัมค่ะแล้วก็รวมไปถึงนะคะหนูก็จะรู้ว่ามะพร้าวใช้ส่วนไหนมาทำค่ะรวมไปถึงขั้นตอนการทำด้วยค่ะ
สรุปคืออะไรคะ
สรุปก็คือหนูสามารถทำเองใช้ได้ที่บ้านค่ะหนูทำได้เพื่อนๆก็ทำได้ค่ะ
เอ่อความรู้สึกความประทับใจต่อการศึกษาค้นคว้าวิจัยในครั้งนี้คืออะไรคะ
หนูดีใจค่ะที่หนูทำสำเร็จได้อะค่ะแล้วตอนที่หนูบีบคั้นน้ำมะพร้าวออกมันก็จะสนุกมือมันๆนะคะโดยเฉพาะตอนที่หนูตัดน้ำเปรี้ยวออกค่ะมันจะเสียวๆน้ำพุ่งค่ะ ขอบคุณที่ดูคลิปหนูจนจบนะคะบ๊ายบาย